รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดูเธอก็เหมือนทั่วไปที่ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่เห็นในสายตา ก็ฉันนั้นอาจจะรั้นเกินไปดูเป็นคนหนูมั่นใจ ไม่เห็นจะต้องแคร์ จนวันนั้นที่ฉันได้เข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าวสัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป เธอคือคนที่ฉันแน่ใจคือคนที่ฉันมั่นใจ คือคนที่เฝ้ารอ เธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าว สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป
เป็นไรวะเขต
มันแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่า มันเหมือนกับไอการตายครั้งนี้มันน่าจะมีอะไรลึกลับมีลับลมคมในซ่อนอยู่อะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันก็ดูเหมือนอุบัติเหตุธรรมดานะ
ไอเรื่องธรรมดาแบบนี้แหละ น่าสงสัยที่สุด แต่ถ้ายืนตรงเนี้ย 90% ยังไงก็ต้องมองกระจก
อืม
แล้วข้อสันนิษฐานแรกๆของฉันนะเว้ย ถ้านอนตายเนี่ยมันแปลกๆแกดูดิ ทำไมเท้าชี้ไปทางนั้น ทำไมหัวมาทางนี้ เพราะสมมุติว่าถ้าเราเป่าผมตรงนี้
อืม
มันก็ไม่น่าจะเอียงล้มไปทางนี้ นี่เธอสรุปตึกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตึกเนี้ยแหละ แต่ไม่มั่นใจอ่ะว่าชั้น3หรือชั้น4อ่ะ
นี่ถามจริงๆเหอะ
อืม
เธอรู้ได้ไงไอ้หน้ากากมันอยู่ตึกนี้ โอเคถ้างั้นตามแผนโอเคไหมภารกิจของเธอเนี่ยคือล้วงความรักของเจ้าหน้ากากเนี่ยให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวฉันรอเธอตรงนี้ฟังเธอจากโทรศัพท์นี้ นะแล้วอย่าลืมนะเธอหาจังหวะดูรอยหมากัดที่ข้อมือเขาด้วยว่ามีหรือเปล่า
นี่ เราซื้อขนมมาฝากเธอด้วยนะ ขอเราเข้าไปข้างในได้เปล่า
ก็ได้
อืม เนี่ย ติ๊งยังแอบอิจฉาน้องดาวเลยนะ ได้ของขวัญเยอะกว่าติ๊งอีก ได้ทั้งดอกไม้สวยๆ ตั้งหลายช่อ แถมยังเค้กจากร้านชื่อดังอีก
ดอกไม้สวยๆ เค้กจากร้านหรูๆ ไม่ใช่ของเราหรอกนะ ไม่ใช่ ของขวัญของเรา ต้องเป็นของที่ทำจากหัวใจทั้งนั้น เป็นของที่ทำจากมือของเราเอง เราไม่เคยซื้อของขวัญให้ใครหรอกนะ
แล้ว เจ้าบอกบอกหมาของดาวล่ะ
ดาวมีหมาด้วยเหรอครับ
มีสิ เลี้ยงไว้ในหอด้วยนะ นายไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ผมเป็นผู้ชาย ผมจะเข้าหอพักผู้หญิงได้ยังไง ผมไม่เคยเห็นหรอกครับ
ดูจากข้อมูลทั้งหมดที่เราสืบมาเนี่ยนะ มันก็เป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ย จะต้องมีรอยหมากัดที่ข้อมือ
ถ้างั้นเราสองคนไปดูกันเลยไหมว่าคนในโรงละครคนไหนบ้างที่มีรอยหมากัดที่ข้อมืออะ
เนี่ยเราก็ดูรอยที่ข้อมือเกือบจะทุกคนแล้วนะ หรือว่ามันจะเป็นแค่อุบัติเหตุอย่างที่ซันว่า
คนที่มีรอยหมากัดที่ข้อมือเนี่ย คือคนที่คอยส่งของแอบเอาของเข้าไปในห้องทำให้น้องดาวกลัว แต่คนที่เรากำลังหาเนี่ยคือคนที่ฆ่าน้องพรีมไม่ใช่หรอ แพทไม่เห็นจะรู้สึกว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกันเลยอะ
ไม่คือไอ้คนที่มันมีรอยข้อมือเนี่ยโดนหมากัดเนี่ยมันน่าสงสัยที่สุดในคดี นะถ้าสมมุติเราจับได้ ไอ้คดีสองคดีเนี่ยมันน่าจะบรรจบกันที่เส้นเดียวกันอย่างแน่นอน
ออกไปกินข้างนอกเลย ไม่รู้ว่าโรงละครที่เนี่ยเขาห้ามเอาของเข้ามากินในนี้ เดี๋ยวแม่บ้านนะได้เข้ามาบ่นยกใหญ่แน่ๆเลยบู้
โอ้ฮะ
แม่บ้าน ใช่แม่บ้าน เราลืมสนิทเลยเรื่องแม่บ้าน แม่บ้านใช่แม่บ้าน ขอถามอะไรน้องๆหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
คือช่วงเนี้ยน้องๆเห็นแม่บ้านบ้างไหมครับ
ช่วงนี้เหรอคะ ช่วงนี้ไม่เห็นเลยนะคะ
จริงๆค่ะ พวกหนูไม่เห็นเขามา3-4 วันแล้วอะแต่ถ้าวันไหนเขามานะคะ มีเรื่องได้ทุกทีเลย
มีเรื่องเหรอครับ
ค่ะ
เกดมาพอดีเลย นี่รู้ไหมหม้อหายไปใบหนึ่งเห็นไหม
นี่ค่ะ
อ๋อ
ขอโทษนะครับ วันนี้แม่บ้านมาทำงานไหมครับ
แม่บ้านเหรอ
ค่ะ คือว่าดิฉันทำหม้อหายค่ะ ก็เลยจะมาถามดูว่าเขาเห็นไหม
แม่บ้านเราตายไป2 เดือนแล้วนะครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
แกหัวใจวายตายไปแล้วครับ คือถ้าคุณเจอเขาก็ฝากบอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่าผมดูแลเองได้ ลาแล้วครับ ดุจริง ๆ เลยแม่บ้าน
บอกแม่ทีสิว่ามันไม่จริง วันก่อนแม่ยังเจอเขานี่นะ
แปลกมาก แม่ครับ คือตอนนี้เรากำลังสืบสวนตามหาคนร้ายอยู่นะครับ
เออ
แม่จำได้ไหมว่า แม่เจอแม่บ้านที่ไหนบ้างอะ
ก็วันนั้น แม่กลับแล้ว แต่ลืมหม้อไง ก็เลยให้พ่อขับรถวกกลับมาอีกรอบนึง มาหาหม้อ ก็เลยมาเจอเขา ตรงหน้าห้องน้ำใช่เขากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขากำลังล็อกห้องน้ำอยู่อะ
แม่จำได้ไหมครับว่าวันไหน
เออ 2 คืนก่อน
2 คืนก่อน มันตรงกับคืนที่ครีมถูกฆ่าเลยนะเขต
อย่าบอกนะว่าแม่บ้านเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยอ่ะ
แต่จริงๆผมก็งงนะครับแม่ เพราะว่าที่คนที่ดูแลโรงละครนะครับเขาบอกว่าไม่มีแม่บ้านใหม่มาทำงานนะแม่
เออ จะเป็นไปได้ไหมล่ะเขตว่าแม่บ้านคนนั้นน่ะไม่ใช่แม่บ้านปกติที่มาทำงานประจำอยู่ที่นี่อ่ะ
อุ้ยเรื่องไปกันใหญ่แล้ว เดี๋ยวแม่ไปบอกพ่อก่อนนะ เกิดพ่อมีวิธีการอะไรช่วยเราได้
เอ้า
อ้าว 2 วันก่อน
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
ก็ใกล้ความจริงแล้วแหละ
มันใกล้ยังไงอะ
ก็คนดูแลเขาบอกว่าที่เนี่ยไม่มีแม่บ้านแล้วเพราะว่าแม่บ้านอ่ะเขาตายไปหลายเดือนแล้ว
เฮ้ย แสดงว่าแม่บ้านที่ฉันเห็นเป็น ผีป่ะวะ
นี่แกเห็นแม่บ้านด้วยเหรอบู
เห็นดิ
แล้วทำไมตะกี้ไม่บอกวะ
ก็ฉันไม่อยากอ่ะไม่อยากเล่าอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยก็เล่ามาดิ
แต่แกต้องสัญญากับฉันก่อนนะเว้ย ว่าแกจะไม่โกรธฉันอ่ะ
เล่ามา
คือ
มันคงมาคืออะไรล่ะก็เล่ามาสิบู้
แกก็เล่ามาที
คืนนั้นน่ะฉันอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อะไรวูคืนนั้นแกกลับไปก่อนฉันอีกไม่ใช่หรอ
ฉันโกหกแกฉันอยู่ต่อ
เออ
รีบๆเล่ามา
แต่แกสัญญาก่อนนะเว้ยว่าจะไม่โกรธฉันอะ
ตีมือแตกก็เล่ามาดิ
คือฉัน มาแอบดูน้องครีมอาบน้ำอ่ะ
ไอ้บู
ไอ้บู แกทำกับน้องฉันอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เฮ้ยใจเย็นๆฉันอ่ะไม่ได้เห็นแม้แต่เส้นผมน้องเขาเลยก็คือแม่บ้านอ่ะมาเจอฉันก่อนแล้วก็มาไล่ฉันออกไปอ่ะ
แล้วไปนะบู
เดี๋ยวนอกจากแม่บ้านแล้วเนี่ยแกเจอใครอีก
ไม่เจอนะแต่ เฮ้ยฉันเจอน้องดาวเว้ย
น้องดาว
ใช่น้องดาวอ่ะเขาจะเดินกลับหอแล้วฉันอ่ะอาสาไปส่งเว้ยแต่เขาอ่ะไม่ให้ฉันเดินไปส่งเขาเดินกลับไปทางเนี้ยข้างหลังห้องน้ำเนี่ยมืดๆเนี่ยคนเดียวด้วย โอ้ไม่เกี่ยวเลย
ตรงไม่เห็นแน่นะ
ไม่ได้ดูเลยเนี่ยผมไม่ได้เจอเลย
มีใครไปดูข้อมือน้องดาวยัง
นี่เขตอย่าบอกนะว่านายอ่ะสงสัยน้องดาวอ่ะ
บ้าเขตน้องเขาเป็นผู้เสียหายนะ
แต่ฉันว่าน้องดาวเนี่ยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียังไงก็ไม่รู้ เอางี้เดี๋ยวฉันมา
เอ้าจะไปไหนอะ
จะไปสืบอะไรเพิ่มนิดหน่อย
ให้เราไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรติ๊งกับแพทอยู่นี่ เธอคอยสังเกตไว้โอเคไหมถ้ามีอะไรผิดแปลกบ้างเวลาเขาแสดงละครบนเวทีอะ โอเค
เฮ้ยแล้วฉันไม่มีหน้าที่เลยเหรอ
เราต้อง เฝ้าโรงละครไว้เห็นไหม โอ้
โหเหมือนหมาเลยอ่ะ
ตรง
เฮ้ยเดี๋ยวดิเกตแล้วให้ฉันทำไงต่อวะ
เอางี้คุณเพื่อนไปดิวกับตำรวจไว้นะโอเคไหมเพราะผมเนี่ยรู้แล้วว่าใครน่าจะเป็นคนร้าย โอเคไหมครับ เฝ้าไว้นะ
เอ้า
ใคร
ไม่คิดจะบอกพวกเราหรอ
รู้ของมันอยู่คนเดียวนะ
อยู่เป็นเพื่อนใช่ป่ะยืนตรงนี้ใช่ป่ะ
ไม่เดี๋ยวฉันเข้าโรงละครแล้ว
ไปดูน้องๆที่คณะเหมือนกัน
ในที่สุดละครก็จะเล่นแล้วนะคะ <laughs> อยากจะไปดูนางเอกด้วยค่ะ เห็นน้องติ้งบอกว่าเขาร้องเพลงในเสียงสูงสูงนะคะ
ส่วนรัตเนียจะมาดูน้องเมฆอย่างเดียวค่ะ น้องเมฆ
อ้ายเบาๆค่ะเบาๆน้องเมฆเบา
ๆเกมโชว์
ชื่อดาว
สวยอ่ะ
ผมยาวๆนะ เพื่อนเราเอง
อะไรอ่ะ
นี่
สูงก็สูง
ฉันจะดูละครหลบหน่อยสิอย่าบัง
ผมไม่ใช่บังฮะผมคนไทย ป้าชื่อหน่อยเหรอ
เอาไอ้นี่เดี๋ยวไม่แก่ตายหรอกไอ้เด็ก
ไม่ใจเย็นๆไม่ใจเย็นๆใจเย็นๆละครจะเริ่มแล้วใจเย็นๆละครจะเริ่มแล้วคิดถึงพระเอกไว้คิดถึงพระเอกไว้
อะไร
ชายคนนั้น ผู้สวมหน้ากาก อยากจะรู้ ว่าเขาคือใคร ทำไมจึงรัก เขาเพียงฝ่ายเดียว ไม่เคยต้องขานรัก มา
มีเว้นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ฉันเหมือนนกตัวน้อยที่คอยกักขังอยู่ในกรงทอง อยากจะมองเห็นโลกอันกว้างไกล อยากออกไป จากปราสาทนี้ ฉันต้องออกไปเพื่อไปตามหา เจ้าชาย ที่ซ่อนกายภายใต้หน้ากากเขาคือใคร อยากจะรู้ ขอวิงวอนเทพพยดา ขอให้เขา ยังไม่ตาย ขอวิงวอนเทพพยดา ขอให้เขา ยังไม่ตาย
ก็ ไม่เห็นนางเอกเขาจะร้องเพราะอะไรนักหนาเลยอ่ะ
อืม ก็นั่นเลย
นั่นน่ะสิเนาะก็ไหนน้องติ้งบอกว่าร้องเพลงเสียงสูงติดเพดานไงร้องผิดอีกด้วยนะเนี่ย
โอ้ยเด็กๆรุ่นนี้เล่นได้แค่นี้ก็ผมว่าเก่งแล้วนะ
อ๋อเหรอ
นี่แค่ครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังอาจจะดีกว่านี้
ตายแล้ว เออ
ครึ่งหลังได้ตีเสมอได้ไง
ไม่ใช่บอล
อ๋อแหมคำ
ก็ขอให้มันจริงกันแล้วกันนะ
เออ
นี่เสียเงินค่าดูเนี่ยไม่ใช่บาทสองบาทนะหลายบาทนะจ๊ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
ไปห้องน้ำดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณสุปา
ฮะ
จะแอบไปหาพระเอกใช่ไหมแหม
เปล่า
แล้วหนีไปด้วยนะ
โอ้โห
ไป ไปไป
บ้าดาราพอกันแม่เดินดีๆจะไปหาพระเอก
มืดจังเลยมืดจัง
สะดุดหกล้มฟันฟางแตกเออ ไปไหมลูก เอาเก้าอี้ไปด้วยเดี๋ยวใครมานั่งมา เอาหรือไม่ต้องนะ
ในห้องน้ำเขามี
เออ
ชักโครกให้
ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ดาวนี่ ดูแปลกๆไปนะ
บางทีเขาอาจจะตื่นเต้นแล้วก็กังวลกับงานวันนี้มากเกินไปหรือเปล่า เสียชื่อรุ่นน้องคณะฉันหมดเลยอะแก
ดาวเธอเป็นอะไรของเธอ สมาธิหายไปไหนหมดเนี่ยเมื่อกี้นะทุกอย่างลวนไปหมดเลยที่ซ้อมมาบทหรือเพลงหรืออะไรทุกอย่างก็แตะไปไม่ถึงแกเป็นอะไรของแกฮะ
พี่ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะ
โอ้ยไม่เย็นแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเลยไงความวิบัติอะมันเกิดอะไรขึ้นฮะซ้อมมากี่ครั้งกี่ครั้งแก เล่นส่งอะไรไปให้ดาวดาวโยนทิ้งหมดทุกอย่างเลยแทนที่จะได้เห็นถึงความผูกพันของความสัมพันธ์ของแกไม่มีเลยฮะแกเป็นแฟนกันนะเนี่ย
ดาวอาจจะตื่นเต้นนะคะพี่เทนค่อยๆคุยกันดีกว่านะคะอย่าลืมสิพี่ว่าคีน
ฉันบอกแล้วไงว่าให้หยุดแล้วเป็นไง ยังดื้อดึงจะทำกันต่อไปแล้วเล่นได้ไหม
ดาว ขอโทษนะคะ
ขอโทษแล้วได้อะไรฮะ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมซ้อมไปร้องเพลงเนี่ยโน้ตยังไต่ไปไม่ถึงคีย์สุดท้ายเลย
เดี๋ยวดาวจะซ้อมให้ได้นะคะพี่
เออ
ไม่เป็นไรนะดาว ใจเย็น ตั้งสติ แล้วค่อยกลับมาซ้อมกันใหม่นะ
เลือดนี่ดาวดาวเป็นอะไรอ่ะ
สะเก็ดแผลนะคะ
อ้าวเห็นดาวบอกว่าโดนบล็อกกัดเมื่อหลายวันก่อนไม่ใช่หรอ แล้วทำไมจู่ๆเลือดถึงกลับมาไหลได้ล่ะ
งั้นพี่ขอไปเตรียมตัวก่อนนะ ฝากเมฆดูแลดาวด้วยล่ะ
ได้ครับ ยังเจ็บอยู่ไหม